Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
อ่ะไปเริ่มกัน เชื่อได้ว่าหลายๆคนงง recap กันสักนิดนึงครับสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่จำได้ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อไปเพื่อที่จะได้ปูเข้าสู่เนื้อหานะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็คือการต่อสู้ของมังกรแล้วก็ฟาเนสไอ้ตรงเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับการเรียงไทม์ไลน์คร่าวๆในทวีปเทรแวตนะครับแล้วก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอในการแบบว่าตัดจากไลฟ์ไปให้ทุกคนดูแล้ว ถ้าเกิดไม่อยากดูตัดจากไลฟ์ก็ไปดูสรุปเนื้อเรื่องทะเลทรายนะครับทำ playlist ไว้แล้วอันนั้นก็เล่าไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควร แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังครับคือมังกรเนี่ยครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่มาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยของเทรแวตนะครับยังใช้ภาพเดิมนะครับโดยอาณาเขตของมังกรในตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไงนู่นนี่นั่นแต่ในตอนนั้นเนี่ยหลักการทำงานของธาตุเนี่ยครับสามารถบอกได้แล้วนะครับว่ามันอยู่ในการควบคุมของเหล่ามังกรทั้ง 7 นั่นเองครับมังกรทั้ง7เนี่ยควบคุมกระแสความเป็นไปของธาตุในทวีปแห่งนี้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าทวีปแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ผมก็จะเรียกมันว่ายุคของมังกรก็แล้วกันแบบขวานผ่าซากไปเลยนะครับแล้วก็ในยุคของมังกรนั้นเนี่ยมันก็มีอาณาจักรทั้ง 7 ด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่มอนสเตดหลีเย่หรืออินาซึมะอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งสามารถ assume ได้ว่ามีความเป็นไปได้ครับที่ราชามังกรทั้ง 7 ตัวเนี่ยจะปกครองอาณาจักรของเขาแต่ละอาณาจักรนะก็คืออย่างสมมติมังกรเหลืองก็ปกครองอาณาจักรของตัวเองฟ้าตัวเองอะไรเงี้ยครับตัวละอาณาจักรอะไรแบบนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่งครับก็มีการปรากฏตัวขึ้นของฟาเนสฟาเนสมาจากไหนเนี่ยเราไม่รู้แต่ในตำนานเนี่ยมันเกิดมาจากไข่มันมาจากนอกโลกครับฟาเนสเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกก็คือมาจากฟากฟ้ามังกรเนี่ยใช้คำว่ามาจากฟากฟ้าดังนั้นน่ะ assume ได้ว่าตอนนั้นมันมีพื้นดินอยู่แล้วนะครับเราฟังจากคำพูดของเอเพฟเนี่ยเอเพฟจะบอกว่าแบบนั้นนะครับดังนั้นมันเท่ากับว่าอ๋อมันมีพื้นดินอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าหลังจากที่ฟาเนสเนี่ยสามารถเอาชนะมังกรได้เนี่ยเขาเนี่ยก็เลยได้รับสิทธิ์ในการควบคุมพลังงานธาตุก็คือควบคุมกระแสความเป็นไปของพลังงานธาตุนั่นเองครับการต่อสู้ของฟาเนสกับมังกรนะครับมีเดิมพันเป็นผู้ชนะก็คือจะสามารถควบคุมแล้วก็ setting เกี่ยวกับกระแสพลังงานธาตุในทวีปแห่งนี้ได้นี่คือสิ่งเดิมพันนะครับจะเรียกว่าสิ่งเดิมพันก็ไม่ถูกหรอกฟาเนสแม่งมากระทืบมังกรนะครับโดยฟาเนสเนี่ยต่อสู้กับมังกรโดยใช้เงาทั้ง7ทุยฟาเนสต่อสู้กับมังกรทั้ง7โดยใช้เงาทั้ง4นะโต๊ดนิดหนึ่งขออภัยพูดผิดนะครับฟาเนสเนี่ยแยกเงาของตัวเองออกมา4เงาแล้วก็ใช้เงาทั้ง4รวมถึงตัวเองเนี่ยต่อกรกับมังกร7ตัว แล้วพี่เขาก็ต่อสู้กันบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงไทม์ไลน์ตรงนี้ให้ฟังนะครับตรงเนี้ยไอตอนแรกนะครับเนื้อหาของเกมเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจว่ามังกรพ่ายแพ้แล้วก็น่าจะตายกันไปแต่พอเอเพฟมาอธิบายเรื่องราวเพิ่มเติมให้เราได้รับฟังมากยิ่งขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่า มังกรเนี่ยครับมีบางส่วนตายแล้วก็น่าจะมีบางส่วนรอดนะครับแต่ราชาทั้ง7เนี่ยพ่ายแพ้ครับหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้เนี่ยพวกเขาทั้ง7เนี่ยครับก็ทำการซีโรราบต่อฟาเนสใช้คำว่าซีโรราบนะพวกเขาแล้วก็อาณาจักรทั้ง7เนี่ยยอมซีโรราบต่อฟาเนสแล้วฟาเนสก็ชนะและเขาก็ได้ทำการสร้างมนุษย์แล้วก็สร้างเทรแวตสร้างโลกขึ้นมาก็คือสถาปนาโลกขึ้นมาใหม่อ่ะโดยการทำใหม่หมดเลยนะครับ setting โลกใหม่โดยการแบบสร้างพระจันทร์ขึ้นมา3ดวงสร้างพระอาทิตย์นู่นนี่นั่นอันนี้ก็มีอธิบายกันเอาไว้เนาะสร้างแรงโน้มถ่วงอะไรแบบนี้เนี่ยคือมัน setting โลกขึ้นมาใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนกระแสพลังงานธาตุด้วยฟาเนสเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยผมบอกเลยนะอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่ได้มีพลังงานธาตุมาก่อนคือเขาไม่ได้ใช้ธาตุทั้ง7เหมือนมังกรอ่ะเขามาแบบว่ามีพลังแห่งแสงก็แล้วกันผมใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะว่าอย่างเนื้อเรื่องล่าสุดที่ปรากฏมาเนี่ยครับเรื่องราวของควาเรนาเนี่ยควาเรนาเนี่ยเป็นพลังที่หลงเหลืออยู่ของ Goddess of Flower Goddess of Flower คือเผ่าพันธุ์ซีลีซีลีถูกสร้างขึ้นมาโดยฟาเนสดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่ Goddess of Flower เนี่ยจะมีเศษเสี้ยวพลังของฟาเนสอยู่ในตัวซึ่งไอเศษเสี้ยวพลังนั้นน่ะมันก็คือพลังควาเรนาซึ่งแตกต่างจากพลังงานธาตุตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆครับว่าอ๋อฟาเนสเนี่ยเขาในตอนแรกเริ่มเขาอาจจะไม่ได้ใช้พลังงานธาตุทั้ง7เว้ยแต่การที่จะมาต่อกรกับไอ้เจ้ามังกรทั้ง7ตัวเนี่ยคือเขามีพลังที่เหนือชั้นกว่านั่นเองครับแล้วพลังของควาเรนาเนี่ยก็แตกต่างจากพลังงานธาตุอันนี้ถ้าเกิดใครที่ได้เล่น quest โลกแล้วคุณก็น่าจะเจอนะครับแต่ถ้าไม่เจอเดี๋ยวก็รอในไลฟ์เนี่ยผมอธิบายให้ฟังว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ไม่ใช่ไลฟ์นี้นะคือพลังงานธาตุเนี่ยต่อสู้กับพลังแห่งแสงไม่ได้เว้ยมังกรก็เลยซีโรล่าไปแล้วก็ลงไปอยู่แบบเขาเรียกว่าไงยอมก้มหัวให้ฟาเนสอะแต่มันก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ยอมก้มหัวให้นะครับหนึ่งในนั้นคือเอเพฟเนี่ยผมว่าเป็นมังกรที่ไม่ใช่ราชามังกรแต่เขาเป็นคนที่ติดตามราชามังกร หนึ่งในนี้แหละเขาติดตามหนึ่งในราชามังกรนี่แหละครับเขาติดตามหนึ่งในราชามังกรนี่แหละแต่พอมังกรพ่ายแพ้เนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่ยอมซีโรราบแล้วก็จะมีมังกรบางส่วนที่ไม่ยอมซีโรราบประมาณนั้นละกันอาณาจักรทั้ง7ยอมซีโรราบต่อสวรรค์ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมเอามายืนยันหลักฐานนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีมังกร7ตัวแล้วก็อาณาจักรทั้ง7เนี่ยยอมซีโรราบต่อสวรรค์จริงๆประมาณนั้นประมาณนั้นเอเพฟเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมครับว่าข้าเนี่ยไม่เหมือนกับเหล่ามังกรโบราณที่ยอมก้มหัวให้พวกเจ้าหรอกนะถ้าเกิดเอาข้อมูลจากหน้าตรงนี้ครับจากคำพูดของเอเพฟตรงบรรทัดนี้เนี่ยเอาไปรวมกับการซีโรราบของอาณาจักรทั้ง7เนี่ยมันจึงกลายเป็นว่าเหล่าประสบนิกรของอาณาจักรทั้ง7ตอนนั้นน่ะมันรวมมังกรโบราณอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยตอนนี้คือจำแนกแยกได้แล้วว่าอ๋อเนี่ยเอเพฟมันน่าจะพูดถึงไอ้พวกมังกรที่ยอมซีโรราบต่อสวรรค์ในศึกครั้งนั้นนั่นแหละก็คือพอแพ้แล้วพี่แกก็มอบเว้ยแต่เอเพฟเนี่ยคือแกเนี่ยไม่มอบแล้วก็แม่งก็เกลียดอยู่แต่คือสวรรค์ก็ไม่ได้ทำอะไรแกนะสวรรค์ก็ไม่ได้ว่าอะไรมังกรมังกรก็อยู่ของมังกรไปแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้มนุษย์ไอ้มังกรโบราณเนี่ยอาจจะเป็นมังกรแบบยุคแรกเริ่มตั้งแต่ยุคราชามังกรนะเป็นเหล่าลูกหลานเป็นเครือญาติของ ราชามังกรจริงๆอ่ะก็เลยถูกเรียกว่ามังกรโบราณคือแบบเป็นมังกรในอดีตอ่ะทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหลังจากที่ฟาเนสเนี่ยสามารถแบบเอาชนะมังกรได้แล้วมังกรก็แบบมีบางส่วนที่รอดแล้วก็มีบางส่วนที่ยอมถูกไหมบางส่วนก็ไม่ยอมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆครับก็มีบัลลังก์ที่2โผล่มาอย่างที่ผมบอกครับว่าไอ้บัลลังก์ที่2เนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรกันแน่ถูกไหมเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าคือยังไงนู่นนี่นั่นแต่ที่แน่ๆเนี่ยครับมันเอาสิ่งที่เรียกว่าความรู้ต้องห้ามมาด้วยซึ่งฟาเนสหวาดกลัวสิ่งนี้ครับทีนี้เนี่ยตรงนี้แหละครับมันจะเริ่มมันแล้วผมเชื่อว่าตัวของบัลลังก์ที่2เนี่ยมันไม่ใช่คนที่แบบมาเป็นตัวตัวแต่บัลลังก์ที่2ที่แท้จริงเนี่ยมันคือความรู้ต้องห้ามทั้งหมดเลยเว้ยความรู้ต้องห้ามนั่นน่ะคือบัลลังก์ที่2คุณเข้าใจใช่ปะตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีคนคนหนึ่งเดินทางมาโดยสิ่งที่ติดมาก็คือความรู้ต้องห้ามแต่คราวเนี้ยพอคำพูดของเอเพประกอบกับ dialogue ต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้ผมคิดว่าโอเคคือกูพอ get แล้วว่าแสดงว่าสิ่งที่มามันคือความรู้ต้องห้ามตรงๆเลยเว้ยความรู้ต้องห้ามนั่นแหละคือบัลลังก์ที่2ซึ่งมังกรเนี่ยอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับฟาเนสได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะต่อกรกับพลังแห่งแสงได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพอการมาของบัลลังก์ที่2เนี่ยซึ่งเป็นความรู้ต้องห้ามเนี่ยพวกมังกรก็เลยมีความหวังว่าไอ้พลังเนี้ยมันเป็นพลังที่คล้ายคลึงกับพลังของฟาเนสเลยคล้ายคลึงกันในเชิงไหนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคล้ายคลึงยังไงมันมีคุณลักษณะคล้ายๆกันนะครับดังนั้นมังกรเนี่ยก็เลยคิดว่าไอ้เชี่ยนี่แหละคือแม่งมันคือ hope สุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูเนี่ยจะต้องใช้พลังนี้แหละในการต่อกรกับสวรรค์การต่อกรในครั้งนี้ครับมีผู้นำคือเนบิลังนะครับเนบิลังก็คือราชามังกรที่เขาเรียกว่าราชามังกรผมคิดว่าไอราชามังกรเนบิลังเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในราชามังกรทั้ง7ที่รอดชีวิตใครสักตัวหนึ่งอ่ะมันต้องมีสักตัวหนึ่งอ่ะที่รอดตายเว้ยแล้วก็แบบยังคงแค้นอยู่ก็เลยนำพลังความรู้ต้องห้ามเนี่ยมาใช้แล้วก็นำพากลุ่มกบฏเนี่ยต่อสู้กับเหล่าแบบกับฟาเนสในอดีตนะครับก็คือเป็นการต่อสู้ของบัลลังก์ที่2กับบัลลังก์ที่1ก็คือมังกรที่ใช้พลังของความรู้ต้องห้ามต่อสู้กับฟาเนสเว้ยอันนี้เป็นสงครามครั้งที่2นะครับเป็นสงครามครั้งที่2ดูตรงนี้เห็นปะสงครามครั้งนี้ครับคือแบบว่าฟ้าถล่มดินทลายนะฟ้าถล่มดินทลายตรงนี้เอเพปก็อธิบายให้เราฟังเหมือนกันครับว่า สงครามการต่อสู้ของมังกรเดบิลังหรือก็คือราชามังกรในครั้งนั้นน่ะก็คือฟ้าถล่มดินทลายเหมือนกันนั่นเท่ากับว่ามังกรเนี่ยแม่ง2รอบเว้ย2รอบรอบแรกแพ้นะครับยังรอดรอบ2เอาความรู้ต้องห้ามมาสุดท้ายผมคาดว่าก็น่าจะแพ้อยู่ดีนะครับก็น่าจะแพ้อยู่ดีอ่ะตรงนี้มันจะอธิบายเอาไว้ตรงนี้นะครับคือผมก็เข้าใจเขานะคือมันคิดสมมติมันมีพลังแห่งแสงมาพอมีพลังความมืดมาเช็ดเข้มังกรก็คิดว่ามันเท่าเทียมกันเดี๋ยวกูจะใช้พลังแห่งความมืดนี่แหละต่อสู้แต่เอเพปก็อธิบายครับว่าแทนที่ไอ้พลังนั้นน่ะจะนำให้พวกเขาเนี่ยต่อกรกับสวรรค์ได้แต่กลายเป็นว่ามันกลายเป็นพิษเว้ยไอ้พลังที่พวกเขาใช้อะมันกลายเป็นพิษ เดี๋ยวดูนะสงครามครั้งใหญ่หลวงปะทุขึ้นในเทรแวตความรุนแรงของสงครามแทบจะพังทลายโลกนี้ทีนี้ครับการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามังกรเนี่ยมันเอาความรู้ต้องห้ามมาใช้ใช่ป่ะฟาเนสแม่งกลัวพลังนี้เว้ยเพราะผมไม่รู้ว่ากลัว กลัวเพราะอะไร แต่ก็น่าจะกลัวแหละมันเป็นพลังที่แบบสามารถต่อกรกับพวกเขาได้นะฟาเนสก็เลยส่งเสาเนี่ยลงไปผนึกพลังความรู้ต้องห้ามเว้ยสิ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกครับมันมีเนื้อหาอธิบายเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันมีวิธีกรรมลับที่ปิด8ประตู และตรงนี้ก็มีการบอกเอาไว้ว่ามันมีการผนึกอสรพิษร้ายในก่อนที่ patch จะอัพนะครับมันจะเขียนไว้ชัดเจนว่า Evil Serpent นะครับอันนี้จะ reference มาจากจอมันกันจอมุนกันหรือว่างูของโลกในตำนานนอร์ทอะไรเงี้ยก็หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆครับมันมีวลีหนึ่งใน Genshin Impact เนี่ยอธิบายเอาไว้ว่างูกับมังกรอ่ะเป็นสิ่งเดียวกันมังกรและงูคือร่างเดียวกันตั้งแต่แรกต้นกำเนิดของสวรรค์และผืนดินเป็นดั่งไก่กับไข่มังกรและงูก็คือร่างเดียวกันตั้งแต่แรกมีวลีคำนี้ผุดขึ้นมาครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ย assume ได้ว่ามีความเป็นไปได้มากๆว่าไอเนบิลังอ่ะแม่งจะเจอเสาเนี่ยแบบจองจำอยู่ซึ่งถ้าเกิดจะให้แบบว่าเบียวๆหน่อยนะแบบว่าวิเคราะห์แบบเบียวๆหน่อยมังกรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วเรียกมันว่าราชามังกรเนี่ยราชามังกรเนี่ยไม่น่าจะธรรมดาการที่ราชามังกรสามารถควบคุมพลังนั้นได้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวพอสมควรเลยครับดังนั้นเนี่ยมังกรกับงูเป็นสิ่งเดียวกันทีเนี้ยงูที่เหลือเนี่ยงูที่เหลือตัวเดียวที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณเวลานี้นะก็คือไอ Evil Serpent นี่แหละน่าจะเป็นราชามังกรนั่นแหละตัวนี้แหละสรุปให้ฟังสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับไทม์ไลน์ของมังกรเนี่ยตอนแรกมีมังกรอยู่ในเทรแบทควบคุมพลังงานธาตุทั้ง7อยู่กันแบบสุขีปีดานะครับก็มีลูกหลานนะครับเป็นเหล่านาคีทั้ง7ตัว <laughs> เนี่ยมีนาคี7ตัวนะครับ7ตัวก็คือเหล่าราชามังกรก็มีอาณาจักรของตัวเองปกครองมีมังกรอยู่กันแบบสุขีปีดาแต่อยู่มาวันหนึ่งมีคนมาบุกบ้านกูมังกรบอกมีคนมาบุกบ้านนะครับก็คือฟาเนสมาพร้อมกับพลังแห่งแสงควาเลนาต่อกรกับมังกรมังกรมีพลังธาตุก็แพ้ไปฟาเนสที่เอาชนะได้ก็สามารถควบคุมพลังงานธาตุในทวีปแห่งนี้ได้นะครับพอควบคุมพลังงานธาตุได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการปรับเปลี่ยนต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับทวีปเทรแบท ส่วนมังกรที่พ่ายแพ้ทำยังไงมังกรที่พ่ายแพ้บางตัวก็ตายบางตัวก็รอดแล้วก็มีบางคนยอมก้มหัวให้สวรรค์บางคนก็ไม่ยอมก้มหัวให้สวรรค์ตัวอย่างก็คือเอเพฟของเรานั่นเองครับพวกเอเพฟก็รอวันที่จะต่อสู้กับฟาเนสอยู่ครับก็คือรอกำหมัดอยู่แบบเชี่ยเดี๋ยว มึงรอพี่กูมาก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวกูโทรฟ้องพี่กูแน่อะไรเงี้ยครับ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะทีนี้ครับแล้วโอกาสนั้นก็มาถึงเนื่องจากบัลลังก์ที่2มาครับพอบัลลังก์ที่2มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าโอเคบัลลังก์ที่2มาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมีพลังที่สามารถน่าจะต่อกรกับควาเลนาได้พวกพี่เขาก็เลยเอาพลังความรู้ต้องห้ามมาใช้นะครับแต่เขาหารู้ไหมว่าพลังความรู้ต้องห้ามมันเป็นผลร้ายต่อตัวเขาด้วยแล้วการต่อสู้ในครั้งนั้นของฟาเนสกับมังกรที่นำโดยเนเบลังเนี่ยที่ควบคุมพลังความรู้ต้องห้ามได้เนี่ยก็คือแบบเมืองแทบระเบิดฟาเนสส่งเสาลงมาผนึกนะครับผนึกพลังความรู้ต้องห้ามแต่ก็ยังไม่วายครับราชามังกรเนี่ยน่าจะยังไม่ตายไอตัวที่ควบคุมพลังได้อะนะมันน่าจะยังไม่ตายแล้วก็น่าจะอยู่แบบในประตูทั้ง8บานนั่นแหละ